เอยโย คนเคยเขียนประวัติศาสตร์ว่าโลกแม่งแบนว่ะ กูนี่แหละ เขียนให้มันรู้ว่าโลกแม่งกลมเอง
หมดยุคที่วัวควายทำได้แค่อยู่ในคันนาและหมดยุคที่ถามและตอบโดยอยู่ในกรอบในตาราง ยุคที่ใครต่อใครก็กล้าก็เก่งและชำนาญนี่ไม่ใช่ยุคที่ความสำเร็จจะมาจากสูตรในตำราอย่างเดียวถ้าระฆังมันยังไม่หมดยกให้เตือนให้จำว่าต้องชกสังเวียนชีวิตมีทางให้เลือกระหว่างจะสู้หรือจะน็อกก็เลือกเอาเศร้าหรือสุขตอบเองชีวิตจริงมันไม่มีที่สำหรับคนที่อ่อนแอเอาความฝ่อที่มันแสมันดึงมันออกจากตัวเองและคือกระสอบความอ่อนแอเอาเข้ามากอดแล้วก็แทงถึงแม้คำบอกที่รุนแรงจะเป็นเหมือนหอกที่มันแทงไปผลลัพธ์แล้วมันคงบอกว่าถ้ากระจอกมันก็แพ้ถึงแม้เคยคว้าน้ำแล้วกี่พันกี่หมื่นมิลลิลิตรถึงแม้มีบางครั้ง fail ไปทำอย่างอื่นในชีวิตลองออกไปฟาร์มตัวเองสักครั้งเก็บประสบการณ์ที่ได้หมายแล้วค่อยมาลองกันใหม่มาออกกันใหม่พรุ่งนี้ก็ไม่สาย
ประวัติศาสตร์จะเขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป ทำไมคนเขียนประวัติศาสตร์ต้องเป็นหมอต้องเป็นผู้นำประเทศนักวิชาการหรือสสเพราะกูจะถือปากกาที่ใครก็บอกว่าเหลือขอเข้าไปเขียนประวัติศาสตร์โดยมีกระดาษคือพอสอให้เลือดเป็นหมึกความเชื่อเป็นดาบที่ข้าไอ้กรอบความคิดที่ใครดูถูกมองข้ามคิดการต้องคำว่าเกมคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ห้ามเพราะคำว่าเกมนั้นสำหรับกูคือการสื่อสารยิ่งกว่าล่ามท่ามกลางความกดดันที่มีต่อกูในสังคมกูคงไม่ต่างกับหนูตัวหนึ่งที่เดินไปตกในถังนมทางออกกูมีแค่ว่ายและปั่นจนนมมันกลายเป็นเนยแล้วค่อยๆปีนมันออกจากถังหรือไม่ก็ตายหาไปเลยจะยอมตกเป็นเฉลยหรือเป็นผู้ล่าเป็นหนูตัวที่ยอมจมในถังนมหรือผู้กล้าหมดยุคที่คนยิ่งใหญ่คือนายอำเภอหรือผู้ว่าแต่มันคือยุคที่เราจะเขียนประวัติศาสตร์เพิ่มอีกก้าวเพราะนี่คือยุคประวัติศาสตร์
จะเขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป Yo กูโดนดูถูกมาตั้งแต่เด็กเพราะกูไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งไม่เคยเป็นคนพิเศษตัดสินจะเกรดไม่เคยมองที่อื่นต้องเป็นข้าราชการเรียนบริหารและเป็นที่พึ่งต้องเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบรรทัดฐานที่คิดตื้อๆทัศนคติไม่อาจจะลบได้เหมือนกระดาษเปล่าสิ่งที่กูมองว่าไร้สาระแต่ออกจากปากนักประกาศข่าวตอนที่กูเริ่มทำกูแม่งโดนด่าจนเดือนแต่พอสอนนี้สิ่งที่กูได้รับมากกว่ามนุษย์เงินเดือนคนไม่อาจจะตัดสินคนได้เพียงจากใบปริญญาแค่ไม่มีสูตรถูกไทยอย่ามองว่าต้องโง่ต้องกินยายุคสมัยมันต้องเปลี่ยนมึงไม่มีสิทธิ์ต่อรองเด็กเล่นเกมที่พวกมึงด่าคือผ้าขี้ริ้วห่อทองถึงเวลาที่มันต้องลบกฎเกณฑ์ที่โบราณและกูจะเขียนมันขึ้นมาใหม่ด้วยปลายปากกาที่เขียนรามปากกาที่ไร้สาระปากกาที่ไร้ซึ่งมาตรการและกูจะเขียนด้วยความประจงและกูหวังว่ามันคงสวยงาม
Get ready for the next battle.
และนี่คือปากกา ที่มึงคือเลือด ศรัทธาความเชื่อ กูจะหักปากกามึงและกูจะใช้ปากกากูเขียนประวัติศาสตร์หน้าของประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไปก็เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
Chain headshot.